สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม วันนี้ผม มาอยู่ในกรุงเทพเนาะ ก็จะเดินทางไป แสดงตลก ในงาน ของลูกพี่นะครับเจ้านายนะครับที่ได้เสียชีวิตเนาะแสดงไว้อาลัยนั่นแหละอืม เป็น มีดนตรีนะครับ เป็นเป็นงานไว้อาลัยนะครับก็ฌาปนกิจด้วยแล้วก็ พวกเราก็เป็นทีมที่ ลูกพี่นะครับหรือว่าเจ้านายนะครับที่เคยว่าจ้างพวกเราเล่นตลกประจำเนาะวันนี้ก็ถือโอกาสไปร่วมงานนะครับ ซึ่งจะเป็นประเพณีของพวกเราเนาะ เกี่ยวกับศิลปินเกี่ยวกับอะไรเงี้ยถ้าเกิดเสียชีวิตลงเราก็จะไปเอ่อไม่ได้ไปสร้างความบันทงบันเทิงอะไรนะไปแค่แสดงความไว้อาลัยโดยการแสดงตลกหรืออะไรอาชีพที่เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นร้องเพลง ตอนนี้เราอยู่ที่แยกท่าพระ ตอนนี้ผมจอดรถ เพราะว่าเดี๋ยว ใกล้ถึงแล้วแหละ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับวันนี้ มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยว ค่อยเดินทาง นะครับ แยกท่าพระ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม ไป เดินทางกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟเนาะที่สร้างใหม่ คือตรงไปเนี่ยจะไปท่าพระนะครับไปเดอะมอลล์ท่าพระเนาะ กรุงเทพเนี่ยมันก็สมัยผมมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆตรงนี้พวกนี้ยังไม่มีอะไรนะ ตึกราบ้านช่องอะไรสูงๆใหญ่ๆที่เห็นอยู่นี้ไม่มีนะครับสมัยก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานข้ามแยกเนาะ ตรงเนี้ยที่เป็นตึกร้างๆเนี่ยเป็นร้านอาหารเก่าเป็นคาเฟ่เก่า ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามชมนะวันนี้ก็ มาดูบรรยากาศไอ้เย็นๆนะในกรุงเทพนะครับ นี่สำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะ นี่แยก ข้างล่างนี่คือตลาดปูเนาะตรงนี้ก็คือสะพาน เอ่อ เป็นคลองบางกอกใหญ่ ครับ ตึกราบ้านช่องมันจะแออัดมาเป็นตึกบ้านเก่าๆสมัย สมัยตั้งแต่โอ้โหเป็นร้อยๆปีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า ก็เป็นทีมงานช้างซังเชิญยิ้มเหมือนเดิมนะครับที่เรา จะไปร่วมงานไว้อะไร อันนี้ธนบุรีพลาซ่านะครับเป็นสถานบันเทิงที่ตลกเล่นกันเมื่อสมัยก่อนเนาะ นี่ก็เป็นตลาดใหม่มั้งเนี่ย พอลงมาตรงนี้รถก็จะเยอะหน่อยนะครับนี่ธนบุรีพลาซ่า เรา รถจะเยอะนิดนึงเนาะรถติด ขออภัยนะครับ พอดี ขี่มือเดียวเนาะนี่ธนบุรีพลาซ่านี่ให้เห็นกันเลยนะครับ สถานที่ที่พวกเราเล่นตลกเมื่อยี่สิบปีก่อนเนาะ เมื่อกี้โทรถามเพื่อนแล้วถามทีมงานแล้วว่า ไปวัดอะไรราชวรินทร์อะไรสักอย่างนี้แหละ เขาบอกว่าถึงแยกเนี่ยให้เลี้ยวซ้าย วันนี้ทีมงานเอามอไซค์มากันนะครับเพราะว่าเข้ากรุงเทพแล้วก็ รถมันเยอะเนาะ เลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นถนน ราชพฤกษ์นะครับ อู้ตึก ตึกใหญ่นะครับตอนแต่ก่อนไม่มีนะนี่เพิ่งสร้างมาเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เอง ตึกสูงใหญ่ไพศาลเห็นไหม เขาบอกว่าให้ วิ่ง ตรงไปก่อน แล้วก็ตรงไปนี้มันจะไปสาทรนะ ถนนพวกนี้ตัดใหม่ทั้งนั้นเนี่ย สาทรแต่ให้เราวิ่งเลาะซ้ายนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศในเมืองในกรุงเทพบ้างนะ ก็มีต้นไม้ป่าปลายนะครับ เสียงอาจจะเอ่อดังไปนิดนึงเนาะเสียงรอบข้างนะครับเพราะว่า ขี่มอไซค์อยู่นะแล้วก็ ไม่ตัดเสียงนะ ใช้เสียงฟังผมพูดเอานี้แหละน่าจะได้ยินอยู่ นี่นะครับถ้าขึ้นตีขวาไปนู่นก็จะไปสาทรนะครับเรา เพราะฉะนั้นเราออกช่องซ้ายเนาะ อืม ออกช่องซ้ายนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่ บ้านเก่าๆก็ยังมีอยู่นะบ้านที่เขาอยู่ในเมืองกรุงเทพอยู่แล้วอะนะครับบ้านอยู่ดั้งเดิมไงเนี่ยเห็นไหมบ้านไม้ แต่ปัจจุบันอ่ะมันก็จะเป็นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อกรุงเทพอ่ะเมืองมันเมืองใหญ่นะครับ แล้วก็การสร้างก่อสร้างอะไรมันก็พัฒนาหรือว่ามีตึกราบ้านช่องเพิ่มมากขึ้นนะ อืม สวัสดีครับทีมงานพวกเราคุณเตี้ยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาจากสมุทรปราการใช่ไหม มาจากไหน
เดินทางมาจาก
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
วันนี้มาร่วมงาน ไว้อะไรเนาะ
ไว้อะไรพี่โชกุน
เป็นเจ้านายที่เคยเรียกใช้พวกเรา
เรียกที่เรียกใช้เวลามีงานดนตรีเครื่องเสียง ใช้ตลก ช้างสั่งตลอด
ก็มาทีมงานครบแหละ อืมเราก็มาทำบุญนะนะถือว่ามาทำบุญหลังจากที่เรามาถึงงานเมื่อกี้ก็ถ่ายบรรยากาศในงานไปแล้ว ครับ แต่ว่ามันมันมันมีดนตรีเราก็เลยไม่ไม่ได้พูดเราพากเอา
ลิขสิทธิ์เพลง
ทีมงานสองล้อผู้ใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ ใช่
วันนี้มีศิลปินนะครับมาช่วยกันเยอะเลยนะ มีช้างซังเชิญยิ้มนี่แหละพวกเราเหมือนเดิมทีมงานนะ อันนี้เป็นรถรถรอรถซิ่งรถแห่ รถแห่พินลำซิ่ง มีคุณหมูยิ้มสยาม
สวัสดีครับทุกท่านเลย
คนนี้ที่ผมเคยสัมภาษณ์ในคลิปก่อนนู้นนานแล้ว
เป็นไงฮะ
ก็สบายดี
ท่านงงแล้วก็สับสนกับผมไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ว่า
ผมเป็นใครใช่ไหม
สัมภาษณ์ใครวะ เพราะไอ้บอยไม่ค่อยคบใครนะฮะ
คบคนยาก
ครับ
คบแต่พวกเรานี่แหละจะไปคบใคร
ก็ชอบยืมตังค์
พี่ชมบุญ
มีสองร้อยไหม
นี่ไงพูดไม่ขัด
อันนี้เขาอะไรกันอยู่พิธีการไอพิธีกร วันนี้คุณหมูมากับ พี่
ภาพสุขสันต์สว่างนะ
สุขสันต์วันสว่างใช่
แสดงความอาลัยเจ้าคุณสำเร็จในวันนี้นะฮะ
ให้เจ้านายเนาะ เจ้านาย
ทำไง
นี่นะครับพี่สุขสันต์วันสว่าง
ครับ
คุณอ่ะมันดี ถือบอกว่าบ่งบอกน้ำใจ
นี่ก็มีพิธีกรในงานเนาะ
เอาแขกหาวแล้ว เล่นเร็วไวหน่อยแขกหาวแล้ว
<laughs> บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่าเป็นงานเดี๋ยวก็มีดนตรีมีอะไรเล่นด้วย
เนี่ยตอนนี้เราขึ้นมาสายลูกทุ่งนะ สายบันเทิงสายลูกทุ่ง
เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเนาะเพราะว่า เจ้าภาพนะไปพี่โชกุนนะครับ ที่ แกได้เสียชีวิตไปเนาะ
มาสองวันนี้ก็เอาน้ำกัญชาเอาแพมเพิร์สมาแจกเนี่ยเห็นทยอยถือมาใหญ่เลยนะครับถือไปขายต่อมั้งหรือไปใช้เอง
เสียประกาศหน่อยนี่คืออะไรครับ
นี่
ที่เห็นเหลืองๆนี่อย่าคิดว่าเยี่ยวนะฮะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
น้ำกัญชา
กัญชา
ไม่คิดว่าเยี่ยวหรือเปล่าไม่ใช่เยี่ยวนะน้ำกัญชาของพี่แหลมอะครับ
ไม่ใช่ครับ
ของใคร
ไม่รู้นี่แหละนี่แหละ
กินเลยกินเลยเสียกินเลย
เนี่ยที่ผมบอกอ่ะ
นี่กินให้ดูเลยเสียกินนี่นี่ผมกินให้ดูเลย
กินเลย
เฮ้ยมันน้ำเก๊กฮวยหรือเปล่าไม่ใช่นะ
กินเลยเคียงก่อนละสังขารกินเลย
น้ำกัญชา
เฮ้ยน้ำกัญชาจริงเหรอ
ของแท้ของแท้
แต่กัญชาจริงๆ
เออกินแล้วหัวเราะเว้ย
กินแล้วดีกินแล้วดี
เฮ้ยกัญชาไม่ดีสู้กินเบียร์อย่างพี่ชายเราดีกว่า
อันนี้ยังไม่ได้กินเลยหัวเราะแล้ว
กินเหล้ากินเบียร์ดีกว่าเยอะ
หัวเราะมุกน้องเขาน้องเขา
ดีกว่ายังไง
อ๋อนึกว่านึกว่า
ทำไมเนี่ยกัญชานี่ของ
หัวเราะได้กินกัญชาแล้วหัวเราะ
กัญชาดีกว่าครับ
ดียังไงครับ
ใช่ไหมกัญชาดีกว่ากินแล้วใจไม่ร้อนถ้าเกิดเหล้าเบียร์กินแล้วจะใจร้อน
เฮ้ย ยังไง
ไม่ไม่
เป็นไงเสียใส่แสงไปดูเสียเล่นหน้าเวที
ชนกันปุ้ง ลงมามีเรื่องกันแล้ว
ไม่จะดูคุณหมุย
เออ
ต้องขับรถชนไหมวะ
เออ
ดูสองคนเราเนี่ย
ยิงกันปั้ง
นะ
ดูผมทำตะกรวดทำไมล่ะ
ตายมีเรื่องมีราว
ใช่
แต่กัญชาดีกว่าครับ
ไปดูหน้าเวทีสิครับ
ทำไมฮะ
อันนี้เคยเห็นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรา
กินน้ำกัญชาปุ๊บ
เป็นไง
ถ่ายกันพวกเราก่อน
แต่นี่มุกใหม่เขาไม่เคยเล่นที่ไหนมา
ยิงกัน
ได้ได้ได้
ก่อน เออใกล้ไป
กัญชาโอ้ย
ขับรถชนกูทำไม
จังหวะไหนวะ จังหวะไม่ดีเว้ย
ครับผมนี่
ยังทะเลาะกันเลยดี
ทางหลังเวทีก็จะประมาณนี้แหละนะ
ครับผมก้านไกล
หลังเวทีก็ประมาณนี้แหละพวกเราก็มาร่วม
ก้านไกลไปเสลดที่ตา
เนี่ยนะโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห
ไว้อะไรให้ กับเจ้านายนะครับที่
รัก
พูดถึงกัญชาสมัยก่อน
โชกุนนะครับ
อุ้ยถ่ายรูปเหรอครับไอ้พวกของ
นี่นี่นี่เลขาเลขาโชกุนเลขาโชกุน
สมัยก่อนอ่ะมันทำมันผิดกฎหมาย
เราไม่ได้เจอกัน
นานแล้วนานเพราะว่า
ผมคิดว่าผมก็เคยผ่านตรงนี้มา
แต่ก่อนนะ โควิดไง
ครับ
หน้าบ้านแม่งโกง
แล้วก็ตอนหลังๆมาก็เออพอมีงานมันก็มันห่างไง
อะไรนะ มัง
มันคือตำรวจ
มันงานห่างไหม
อ๋อมังตำรวจ
เราก็ฟ้าบ้องเลยด้วยความหวังดีฟ้าบ้องเลย
ครับ
ไม่รู้มันย้อนแสงไม่รู้แสงตรงไหนบ้างก็ไม่รู้
อ่า สักพักไปไง
ไม่ใช่ก็ยกปุ๊บเดี๋ยวเปี้ย
อ่า
เปี้ยไปเลย
ไปตรงนู้นเลย
ไม่เข้าสวนไปไกลแน่ตำรวจจับกูไม่ได้
ใช่
พอเดินสวนตำรวจเลยโอ้โห
หิวยัง
ทำไมฮะ
นั่นไงยืนอยู่
น้ำเต็มหลังเลย
หิวยังคุณเตี้ย หิวอะไร
ตอกน้ำไม่มี
หิวข้าว ไอ้ต้นไปดูข้าวให้เตี้ยหน่อยดิ
นี่ไงเขาเอาขนมปังมาให้นี่ไง
เออ
อ่า
นี่ไงเขามีขนมปังบริการด้วยเห็นไหมโดนัทใช่ไหม คนบริการก็โอ้โหหน้าตาดีดี คุณเตี้ยอะ ออกแกไนท์นะ
ยามตูดมาก
เรือต้อง
ขอบคุณครับ
เรือ
เสี้ยนมากเสี้ยนมาก
เสี้ยเสี้ยมาก
เส้นของ
เขามีเขามีไว้บริการ
ครับ
เออ
อ่า
อะไร
อ่า
เดี๋ยวจะลองกินดูก่อน อ่าถือไม่ไม่
ถือให้ถือให้
แสงแสงได้ป่ะแสงแต่หน้าจอต้องเห็นป่ะ
เดี๋ยวก็วนมาหาเจ้าคุณใหม่
ขนมปังไอ้
พี่โชกุนอะไรนะ
โดนัทนะ
โดนัทโดนัท
อ๋อ
จากออแกไนซ์นะ
คุณปีภาค
อ๋อ
จะมีออแกไนซ์จัดต่างหากใช่ไหม ไปบอกไอ้ข้างบน
พี่แว่นสออนุรักษ์ไทย
หยุดก่อนได้ไหมกูจะพูดเนี่ย
พี่ก็พูดไปเดี๋ยวไม่เกี่ยวกัน
บริการทุกระดับประทับใจนี่แน่นอน
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกยาว
อร่อยอร่อย
กองยาวจาก
ที่หลวงพ่อขาว
ครับผม
เนาะ
อร่อยมาก
ก็มาร่วมแสดงไว้อะไรกันแล้วก็มีผลสดใช่ไหม
เนมอร่อยไหม
โขนสดจากประยุทธ์ดาวใต้
อ๋อเขายังไม่ได้กินกัน
ทีมใหญ่
อ่าสวัสดีครับ
แน่นอน
ตลกเด็กยังไม่ได้กิน
พี่พี่โชกุนว่าไงนะ
ตลกผู้ใหญ่
ไปสัมภาษณ์ไอ้เตี้ยดิ
เขาบอกมีใครมาวันนี้
อร่อยไหม
มีคนมีคนรู้
อ๋อ
อร่อยไหมจ๊ะ
เรื่อง
ขอบคุณอ๋อขอบคุณพี่ชายของพี่โชกุนด้วย
อ่า
อร่อยไหมพี่
สอกเอ้ยสอสอขอเล็ก
อ่า
อ่า
เรียกสำเร็จ
ใช่ไหมพี่โอเค
คืนนี้คืนนี้เอาไปนอนต่อเลยนะ
อะไร
มึงเอาไปร้องต่อเลย
พี่โชกุนว่าไงนะขอบคุณแดนเซอร์ด้วยใช่ไหม
ไอ้เมื่อกี้เห็นบอกนั่นแหละจะร้องเพลงใช่ปะ
หิวข้าว
ร้องไหม
ต้นไม่กินอ่ะ
ไม่ว่าแล้วนะ
อิ่มแล้ว
โอ้นักดนตรีดูดกัญชาไปแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
ต่อได้เลยนะมันไม่กิน
แต่ไอ้ตีพุ่มพวงมาหรอพุ่มพวงมาหรอตกลงไม่มีความเชิญเลยนะดีนะ
โอ้จริง ขนาด
ใครจะร้องพี่แดงใช่ไหม
แดงเมื่อไหร่
ขนาดกินน้องเลียไม้เลียมือเลย
ตีก็จะเอาวงล้อไปแล้ว
แสดงว่าอร่อย
ครับ
ไม่มีช้อน
เดี๋ยวดู
เอ๊ะ
ผม เนี่ยเสียงไม่โดน
ครับผม
ต้องฟังขึ้นมาแล้วนะครับ
วันนี้เรามีน้องๆแดนเซอร์ด้วย
อ่าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
อ่า
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
น้องแดนเซอร์และนักร้องด้วยใช่ป่ะมาร่วมงานเนาะ
ไปไหน
ท่านจะได้พบกับนักร้องคนนั้น
อืม
วันนี้เขาเรียกร้องเพลงนั้น
ถือ
มีตลกคณะคณะแรกไง
วันนั้นเขาเรียกร้องเพลงนี้
เริ่มสับสนแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเชิญทุกท่านที่นั่งอยู่ในงานนี้พบกับนักร้องคนนั้น
อ่ะ โอเค
ได้ณบัดนี้ครับ
หมดละกินอร่อยดี
เป็นไง นี่นี่นี่ ผมได้ตั้งคณะใหม่แล้วโฆษกที่แม่พูดตามนายกกูจะเริ่มไล่ออกไปหมดแล้ว เหยินเก่งกว่า
โอ้ อะไรนะ รักข้ามกำแพงได้ไหมพี่
อ่านี่แหละ
อ๋อเป็นเพลงโปรดของพี่โชกุนด้วย
ใช่
หลังจากที่ เสร็จภารกิจแล้วเนาะเราก็ เดินทาง กลับบ้านแล้วกลับมาถึงบ้าน ก็ ที่วัดก็ถ่ายประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านแล้วมาซื้อขนมที่ซื้อของซีเซเว่น ให้ลูกชาย ก็ นี่นะมอไซค์คันนี้แหละที่ เดินทางไปนะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู เห็นไหม เวฟร้อยยี่สิบห้า ก็ โอเคขี่เข้ากรุงเทพหรืออะไรเงี้ยก็สะดวกดีนะ สวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็มี นี่ กล่องนะครับเอาไว้ด้านหลังด้วย ตรงนี้ผมทำ อันนี้ผมแปลงเองนะ เออ ก็คันนี้แหละขี่ ไปขี่มาเนาะ โอเคขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่เข้ามาติดตามชมนะครับขอบ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยเนาะเอาไว้คลิปต่อไปพบกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม